รับฟังเสียงเล่าความเป็นมาของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ทางคณะดนตรีเขาก็บอกว่าอยากจะประโคมประกอบ ก็ไม่ใช่ประโคมประกอบเขาจะสลับขั้นเพื่อป้องกันความรำคาญของบรรดาท่านพุทธบริษัท เพราะว่าคนหลายคนมีอยู่ว่าอยากฟังพูดบ้างแล้วก็อยากฟังเพลงบ้าง แล้วเพลงเรื่องของคนแก่นี่บรรดาท่านพุทธบริษัท แล้วก็เรื่องของคนที่ตายไปแล้วเพราะเวลานี้เป็นเวลาครบรอบร้อยปีเกิดของหลวงพ่อปาน แล้วก็ครบรอบร้อยปีตายของหลวงพ่อปานขอโทษ ก็จะเป็นเวลาตายของหลวงพ่อปานเสียด้วย เพื่ออาตมาเองก็ไม่ทราบว่าท่านเกิดวันไหนเดือนไหนกันแน่ มาเดาๆกันว่าเวลาเดือนแปดแรมสิบสี่ค่ำทุกปี ขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่ ท่านเคยเสียสละทรัพย์สินของท่านให้พระมาให้พระจับฉลาก ทรัพย์สินที่มีอยู่บ้างเท่าไหร่นำออกมาหมดเอาไว้ใช้ตามสมควรเป็นการเสียสละทุกปี ถ้าถึงเวลาที่ท่านมรณภาพก็มาตายเอาวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนแปดเป็นวันที่ท่านบำเพ็ญกุศลหมดตัว อาตมาก็เลยทึกทักเอาว่าวันนั้นเป็นวันเกิดของท่าน จะตรงหรือไม่ตรงเนี่ยอาตมาไม่ทราบ เพราะว่าลืมถามท่านไป เป็นอันว่าเรื่องนี้แต่ว่าพลาดพลั้งยังไงแล้วก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทให้อภัยด้วย อาตมาเองก็ไม่ไปประกาศว่าเป็นสัพพัญญูรู้อะไรไปทั้งหมด ความจริงก็รู้หมดไม่ได้ไปเห็นรูปหลวงพ่อปานเขาไว้หนวดเขาให้แล้วก็หลังโกง ภาพนี้ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาจนกระทั่งท่านตายไป ไม่เคยเห็นเลยบรรดาท่านพุทธบริษัท ไม่เคยเห็นหนวดหลวงพ่อปานไม่เห็นหลวงพ่อปานนั่งงอหลัง นี่เป็นอันว่าอาตมานี่ไม่ใช่สัพพัญญูแน่เพราะไม่สามารถจะรู้ภาพนี้ได้ คุยกันต่อไปดีกว่าตอนนี้ขอให้นามว่าจริยาวัตรเมื่อเป็นพระนวกะ คำว่านวกะแปลว่าใหม่ เป็นพระภิกษุใหม่ การที่ท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์ใหม่ในพระพุทธศาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ใหม่ไปหมดบรรดาท่านพุทธบริษัท เพราะเดิมทีอยู่บ้านนุ่งกางเกงใส่เสื้อใส่หมวก พอมาถึงความเป็นพระเข้าก็กลายเป็นนุ่งสบงคล้ายผ้าถุงของผู้หญิง แต่ว่ามีตัดข้างหน้าไม่ไม่เย็บประสาน มีผ้าอังสะภายในเป็นเสื้อสั้นๆสำหรับผ้าซับเหงื่อ ภายนอกก็มีผ้าผ้าผืนใหญ่รุ่มร่ามรุ่มร่ามห่ม และอีกอันหนึ่งก็คือสังฆาติ สำหรับพาด จะดูเลยขึ้นไปถึงศีรษะผมเคยยาวก็กลับถูกตัดให้สั้นเกลียงกันเนื้อ ให้ผ้าเสื้อก็เปลี่ยนหัวก็เปลี่ยนมาดูคิ้วเมืองเราเขาโกนคิ้วด้วย แต่ความจริงทางพระวินัยไม่ได้สั่งให้โกนคิ้ว พระพุทธเจ้าเพียงสั่งให้โกนผมกับโกนหนวด แต่คนไทยนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ทำทุกอย่างมันก็ไทยๆไปหมดเลยล่อคิ้วก็ให้ไปด้วย นี่เป็นอันว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันใหม่ไปหมดผมที่เคยยาวก็ไม่มีผม จะเอาหวีเอาน้ำมันมาใส่มันก็ไม่ได้ ใหม่ไปซะหมดแล้ว ตอนนี้ความเป็นอยู่ก็ใหม่ เคยอยู่บ้านจะบริโภคอาหารเวลาไหนก็ได้ พอบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ต้องจำกัดเวลาไม่เลยเที่ยงวัน หลังจากเที่ยงไปแล้วจะฉันได้แต่เฉพาะของที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตเท่านั้น นี่ก็มาใหม่ไปอีกว่ากันถึงเรื่องอาหารบรรดาท่านพุทธบริษัทใหม่อีกเหมือนกัน อยู่บ้านเราเลือกอาหารได้ต้องการเปรี้ยวได้เปรี้ยวต้องการเค็มได้เค็มต้องการเย็นได้เย็นต้องการร้อนได้ร้อน ต้องการอาหารอ่อนอาหารแข็งได้สมความปรารถนา เมื่อบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเราก็เลือกกันไม่ได้ ต้องบริโภคอาหารตามแต่ที่ชาวบ้านจะพึงนำมาให้ด้วยศรัทธา นี่อันนี้ก็ใหม่อีกต้องอดใจเข้าไว้การเป็นพระในพระพุทธศาสนาไม่ใช่ของง่าย เป็นของยากถ้าเราจะเป็นพระกันจริงๆตอนนี้เวลาจะฉันอาหารอีกบรรดาท่านพุทธบริษัท จะต้องฉันตามระเบียบวินัย ฉันข้าวไม่ใช่คำโตเกินไปไม่อ้าปากกว้างเกินไปไม่ดังสุดๆไม่ดังจับจับถ้าเป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าปรับเป็นโทษ เมื่อเวลาฉันอาหารก็จะไม่จิก กับอาหารคือข้าวที่ในจานหรือในบาตร ให้เป็นหลุมลึกลงไป ถ้าทำอย่างนั้นพระพุทธเจ้าปรับเป็นโทษต้องปาดให้สม่ำเสมอกัน และเวลาจะฉันอาหารจะพิจารณาว่าสิ่งนี้มันอร่อยสิ่งนั้นมันอร่อยเราต้องการสิ่งนั้นเราต้องการสิ่งนี้ ถ้าว่ามีจิตคิดอย่างนี้ลงนรกไปเลยพระ พระท่านชอบลงนรก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าก่อนจะฉันอาหารองค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน ให้พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญา คิดว่าอาหารที่เราได้มาทั้งหมดมีพื้นฐานมาจากความสกปรก พืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหมดมีปุ๋ยสกปรก สัตว์ทุกประเภทสกปรกทั้งหมด มีกลิ่นมีคาวมีเลือดมีน้ำเหลืองน้ำหนองมีอุจจาระปัสสาวะ ในเมื่อเขามาปรุงเป็นอาหาร เรากินเข้าไปเราก็กินของสกปรก เมื่อพบของสกปรกแล้วทำยังไงแล้วก็ต้องพิจารณาว่าร่างกายของเราทั้งหมดมันก็เลยสกปรก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรากินของสกปรกเข้าไปมันไปสร้างเลือดสร้างเนื้อให้แก่กายร่างกายเกิดมาจากความสกปรก แล้วมันจะสะอาดที่ไหน การบริโภคอาหารของพระต้องไม่ถือว่าการกินนี้ เรากินเพื่อความอ้วนพีกินเพื่อความผ่องใสกินเพื่อยั่วกิเลสให้เกิดขึ้น นี่มันก็ใหม่อีกนะบรรดาท่านพุทธบริษัทลำบากใจไหมการบวชในพระพุทธศาสนา เราจะเดินไปไหนมาไหนก็ต้องทอดสายตาพอสมควรแค่ชั่วแอก ไม่ใช้เสียงดังเกินไปไม่วิ่ง ไม่กระโดดโลดเต้นถ้าเป็นจริยาอย่างเด็ก ไม่เกี่ยวสาวไม่มองสาวด้วยการปรารถนาในกามคุณ มันใหม่ไปหมดในบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาจะห่มผ้านุ่งผ้าก็ตาม ต้องพิจารณาว่านี่เราจะนุ่งจะห่มเพียงแค่ปกป้อง ความหนาวความร้อนความละอายเท่านั้น จิตใจไม่น้อมไปในความสวยสดงดงามเพื่อเป็นการยั่วกิเลส ถ้าคิดอย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงแนะนำบอกว่าเชิญลงนรกตามสบาย นี่เป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ในรายการหนึ่งความปรารถนาในความร่ำรวยจงอย่ามีแก่พระ เวลาที่จะบ้านเขาจะถวายจตุปัจจัยเขาบอกว่าเอาไปใช้สมควรกับสมณะบริโภค นี่เวลาที่รับเงินรับทองของชาวบ้านเข้ามานี่อาตมาบอกตรงๆว่าอาตมารับ อาตมาและคณะของอาตมาทั้งหมดยอมหน้าด้านแต่ว่าไม่ยอมใจด้าน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า แม้แต่หลวงพ่อปานท่านก็บอกอย่างนั้นเหมือนกัน บอกว่าพวกเรานี่ยอมหน้าด้านกันก็แล้วกันนะแต่จงอย่าทำใจด้าน เขาทำกันยังไง เนื่องในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีบทบัญญัติไว้ว่า ภิกษุย่อมไม่รับรูปิยะอันเนื่องด้วยเงินและทองด้วยมือของตน ถ้ารับมาแล้วปรับเป็นอาบัติของเป็นนิสกีคือใช้ไม่ได้ให้โยนทิ้งไป ตัวเองเป็นอาบัติปาจิตตีคือจิตเป็นบาปปรับเป็นโทษ แต่ถ้าว่าพระวินัยข้อนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดไว้เป็นกรณีพิเศษ ทรงตรัสไว้ว่าหยิบรับเงินเองก็ดี ให้คนอื่นรับแทนก็ดี หรือว่าให้คนอื่นเก็บไว้เพื่อตนก็ดีตนรู้อยู่ว่าเงินของเราอยู่ที่เขา ปรับอาบัติเสมอกันคือตัวเป็นอของเป็นนิสกีตัวเป็นอาบัติปาจิตตีจิตเป็นบาปเท่ากันไม่ลดหย่อนลงไป มาเวลานี้กาลสมัยไม่อำนวยบรรดาท่านพุทธบริษัท จะไปทางไหนก็ตามไม่มีใครเขาให้ ให้ข้าวให้น้ำตามปกติเขาไม่ค่อยจะให้กันเดินทางไปหิวเข้าไปในร้านอาหารเขาก็เก็บสตางค์ ขึ้นรถขึ้นเรือเขาก็เก็บสตางค์ผ้าผ่อนท่อนสบายไม่มีใช้ไปหาที่เขาเขาก็เอาสตางค์ การงานจะเกิดขึ้นในคณะสงฆ์สร้างวัดสร้างวาซ่อมโบสถ์วิหารการประเรียนเขาก็เอาสตางค์ ป่วยไข้ไม่สบายยารักษาโรคเราไม่ไปโรงพยาบาลอยู่ไกล แวะไปบ้านหมอร้านหมอที่ไหนเขาก็เอาสตังค์ ดีไม่ดีหาหมอที่เป็นปัญญาไม่ได้ก็ไปหาหมอตีหมอตีก็เอาสตังค์ แล้วทำกันยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัท เราจะไม่หยิบเงินไม่หยิบทองอยู่ได้ไหมก็อยู่ไม่ได้ แล้วก็หยิบทำเอาหน้าด้านดีกว่าใจด้าน ทั้งนี้เพราะอะไรว่าต่อหน้าคนเราทำ เรารับเงินกันต่อหน้าคนแต่ว่ารับหลังคนเราเก็บ ดีกว่าต่อหน้าคนทำตนเป็นคนเคร่งครัดมัธยัสถ์ไม่ยอมรับเงินรับทอง แต่ว่ามีเงินทองไว้ในปกครองของตนขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนลองพิจารณาดู ว่าประเภทนั้นน่ะหน้าท่านบางแต่ว่าใจด้าน ทั้งนี้เพราะอะไรว่าใจนั้นยังสะสมทรัพย์แต่ต่อหน้าประชาชนบอกฉันไม่หยิบเงินไม่หยิบทองฉันเป็นคนเคร่ง อย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นมะเร็งทางใจ รักษาไม่หายตายลงนรกโกหกชาวบ้าน หลวงพ่อปานจึงได้บอกว่าพวกเรายอมหน้าด้านแต่ว่าอย่าทำใจด้าน เรื่องเงินเรื่องทองของชาวบ้านที่ถวายมาจงรู้ตัวไว้เสมอว่าเขาถวายเราในสมัยที่เป็นพระ ถ้าเราไม่เป็นพระเขาไม่ให้ก็ต้องใช้อย่างพระ แล้วได้แนะนำอีกว่าสำหรับเงินส่วนตัวได้มาปีนี้จงอย่าให้ถึงปีหน้า ถ้ามันเหลือจากความจำเป็นแล้วก็สร้างถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาหรือว่าทำในส่วนสาธารณประโยชน์ให้หมดไป จิตใจจะได้ไม่มัวเมาไม่เกี่ยวข้องในการเงิน นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท นี่พระเข้ามาใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างมันใหม่ไปหมด ต่อมาองค์สมเด็จพระบรมสุคตให้ปฏิบัติในจริยาวัตรทุกประการตามพระวินัย พูดกันอย่างย่อๆหลวงพ่อปานท่านทำได้ เว้นไว้แต่เรื่องรับสตังค์ต่อหน้าคนเท่านั้นท่านรับต่อหน้าคน คนเราถ้าจะโกหกกันบรรดาท่านพุทธบริษัทบอกชาวบ้านเขาก่อนดีไหมว่าฉันจะโกหกแล้วก็พูดให้ฟัง หรือว่าถ้าเราจะโกหกเขาแล้วก็บอกว่านี่มันเป็นเรื่องจริงนะจำไว้ฉันจะพูดให้ฟัง ถ้าเราโกหกบอกเขาว่าโกหก แล้วต่อมาก็ทราบว่าเรื่องราวที่กล่าวไปเป็นเรื่องโกหก กับเรื่องที่เราจะโกหกให้เขาฟัง แต่บอกว่านี่เป็นเรื่องจริงทุกอย่างแต่ชาวบ้านเขาไปรู้ทีหลังว่าโกหกอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะให้อภัยคนประเภทไหน จะให้อภัยคนที่บอกว่าเป็นเรื่องจริงแต่ความจริงเป็นโกหกเรารู้ทีหลัง หรือว่ารู้ก่อนแล้วว่าเรื่องนี้เขาโกหกเป็นนิทานเล่าให้ฟัง คนสองประเภทที่บรรดาท่านพุทธบริษัทกล่าวอยากจะทราบว่าท่านเห็นว่าประเภทไหนดี และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของบรรดาท่านพุทธบริษัทจริยาวัดที่หลวงพ่อปานปฏิบัติในสมัยที่บวชใหม่ๆสมัยนั้นก็มีการท่องหนังสือหนังหาสวดมนต์ท่องหนังสือเรียน แล้วก็บิณฑบาตปฏิบัติครูบาอาจารย์ท่านทำครบถ้วนทุกอย่าง แล้วก็ไม่ส่งเสียงดังไม่ละเมิดบทบัญญัติใดๆที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ คำแนะนำตักเตือนใดๆที่ครูบาอาจารย์สอนปฏิบัติตามทุกอย่าง งานหลวงไม่ขาดงานลาดไม่เสีย ราดนะไม่ใช่ลาด งานหลวงก็คือว่าการทำวัดการสวดมนต์แล้วก็การก่อสร้างทำความสะอาดวัดวารามปฏิบัติครูบาอาจารย์ ท่านไม่ขาดนี่เป็นตัวอย่างที่ดีของบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาที่จะพึงปฏิบัติตาม การแสดงอาการนอบน้อมแต่ท่านผู้มีอาวุโสท่านดีมากบรรดาท่านพุทธบริษัท พระที่มีอาวุโสก็ท่านท่านถวายความเคารพอย่างนอบน้อมบางคนก็มาอย่างในฐานะลูกศิษย์ของท่าน มาขอเรียนวิชาการต่างๆที่เป็นประโยชน์ไม่ขัดต่อพระพุทธศาสนา แต่ว่าท่านผู้นั้นแก่พรรษากว่าท่านก็แสดงอาการนอบน้อมอันนี้น่าควรจะคิดไว้ และยิ่งไปกว่านั้น การศึกษาที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายความประพฤติไม่ต้องห่วง เรื่องความประพฤติของท่านนี่ไม่บกพร่องและก็ไม่หลอกลวงชาวบ้าน ไม่เมาในลาภยศสรรเสริญสุข แต่ก็ไม่ได้ตำหนิคนที่เมาในลาภยศสรรเสริญสุขน่ากลัวจะไม่เหมือนอาตมา อาตมานี่เป็นคนนอกคอกลูกนอกครูไปเสียแล้ว ที่ใครไม่ปฏิบัติคือฝ่าฝืนพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว อดพูดให้ชาวบ้านฟังไม่ได้ ความจริงที่พูดให้ฟังไม่ใช่ประสงค์ร้าย มีความประสงค์อย่างเดียวคืออยากให้ศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาคงอยู่ นี่สำหรับหลวงพ่อปานมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมครูศึกษาพระปริยัติได้เป็นอย่างดี ท่านบอกว่าเวลาบิณฑบาตท่านก็จดหนังสือไปตอนหนึ่งเดินไปบิณฑบาตท่านก็ท่องเดินกลับมาท่านก็ท่องในใจ เวลาจะเรียนหนังสือไปเรียนที่วัดเจ้าเจ็ดในไปกับอาจารย์เกี้ยวคู่หูกัน เวลาพายเรือไปท่านก็ท่องหนังสือไปเรื่อยเวลาพายเรือกลับท่านก็ท่องหนังสือ จิตของเราถ้าท่องอยู่ในหนังสือหนังหาจิตมันก็ไม่พะวงเรื่องอื่น ต่อมาที่เรียนที่วัดเจ้าเจ็ดในจบเรียบร้อยเจ็บร้อยจบแล้วหมายความว่าครูบาอาจารย์ท่านเลิกสอน ท่านบอกว่าท่านบอดต่อแล้ว ไม่มีอะไรจะสอน ความจริงท่านเรียนได้รวดเร็วมากเพียงสองพรรษาเท่านั้นครูก็ยกล้อ ท่านจึงไปต่อที่วัดสะเกตจังหวัดพระนคร อยู่ถึงพรรษาที่เจ็ด เรียนจบการก สมัยนั้นเป็นมูลกระจาย แต่หนังสือที่แปลได้ก็แปลหนังสือธรรมบท มงคลทีปนีตริยสามน เป็นต้น และก็วิสุทธิมรรคอภิธรรม ท่านไม่ได้สอบเป็นมหาปริญญากับเขา ที่อาตมาทราบว่าท่านแปลอภิธรรมได้ก็เคยเอาอภิธรรมพิสดารไปให้แปล เอาวิสุทธิมรรคบาลีไปให้ดูท่านเห็นวิสุทธิมรรคท่านยิ้ม เพราะว่าวิสุทธิมรรคนี่ฉันคล่องมากเพราะว่าฉันมีเจตนารักในวิสุทธิมรรคเป็นกรณีพิเศษ สำหรับอาจารย์เกี่ยวนรักอภิธรรมเป็นกรณีพิเศษ สามารถตั้งวิเคราะห์ในอภิธรรมได้ทุกเรียกว่าทุกทุกศัพท์ ทุกตัวก็แล้วกันทุกคำ ไอ้ศัพท์เสิร์ฟเนี่ยฟังยาก เมื่อเรียนจบเรียบร้อยแล้วก็กลับมาวัด ตอนนี้เข้าวัดบานำโคเพราะเวลานั้นวัดบานำโคนี่บางจริงๆ วัดเกือบจะหายไปเกือบจะหามีแต่นมโคเพราะมันโกลงเกลงด้วยประการทั้งปวง วัดเดิมตั้งอยู่ทางทิศเหนือทั้งต้นสตือถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทไปเห็นต้นสตือใหญ่อยู่ทางด้านทิศเหนือ นี่กลุ่มกุฏิเดิมตั้งอยู่สายนี้ ในพระอุโบสถเก่าอยู่ตรงกับเจดีย์ออกไปทางด้านทิศตะวันออก แต่ได้ว่าเวลานี้โบสถ์เก่าก็ไม่มีกุฏิเก่าก็ไม่เหลือ สำหรับกุฏิเก่าเนี่ยอาตมาเคยอยู่สมัยนั้นมีอยู่สามสี่หลัง เคยรู้สภาพก็เคยเห็นสภาพของกุฏิ เมื่อไปถึงวัดบรรโคนแล้วท่านกับอาจารย์เกี้ยวก็พร้อมจะตั้งพร้อมใจกัน สอนพระปริยัติ ทั้งด้านพระวินัยและพระบาลี แล้วก็เป็นนักเทศ สอนไม่มีใครเขาให้เงินเดือนก็เทศกินเองบ้าง เทศเอาเงินมาเลี้ยงลูกศิษย์ลูกหาบ้าง ได้มาเท่าไรก็หมด พอพรรษาที่แปดก็สร้างพระเจดีย์ที่ปรากฏองค์อยู่ในเวลานี้เป็นการเริ่มสร้างในงานแรก ท่านดำดินดำทรายด้วยองค์เอง แล้วก็ต่อมารื้อกุฏิบางส่วนเอาไว้ตั้งในส่วนที่ตั้งอยู่ในปัจจุบัน เวลานี้ไปที่น่าเสียดายกุฏิแถวยาวนั้นเป็นกุฏิเก่าๆที่หลวงพ่อปานรื้อเอาไปแล้วก็ไปทำขึ้นใหม่ เวลานี้อายุการผ่านไปไปมากแล้วไปที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง อาตมา ไม่มีแรงเสียแล้วตั้งใจจะไปรื้อสร้างตึกให้ใหม่เป็นอาคารสองชั้นให้ทันสมัย แต่ว่ากำลังร่างกายมันไม่ไหวนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทเวลานี้อายุอาตมาก็จะใกล้จะพอดีกับที่หลวงพ่อปานตายแล้ว หรือว่าพอดีหรือก็เลยพอดีไปหน่อยหลวงพ่อปานตายอายุเท่าไหร่พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง อายุท่านได้หกสิบสี่ปี นี่เวลานี้อาตมาอายุก็จะเข้ารอบอยู่แล้ว เข้ารอบมรณภาพ ความจริงมันควรจะตายเสียตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าเพราะหมดเกณฑ์ในปีนั้น แต่ทำไมอยู่มาสร้างความรำคาญให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทได้ก็ไม่ทราบ นี่เป็นจริยาวัดขณะที่บวชใหม่ เมื่อท่านสร้างวัดก็สร้าง สอนหนังสือก็สอน แล้วก็เทศเลี้ยงพระเลี้ยงเณร ท่านบอกว่าพระเณรฆราวาสเต็มไปหมดเวลานั้นเป็นโรงเรียนโรงเรียนแรกของในเขตนั้นที่สอนกันเป็นการใหญ่ โรงเรียนเดิมคือวัดเจ้าเจ็ดตั้งแล้วก่อนแต่ว่าเล็กไป ไม่ใหญ่เท่าโรงเรียนของท่านเป็นที่นิยมมากเพราะท่านเลี้ยงนักเรียนด้วย ต่อมาก็สร้างอาคารขึ้นหลังหนึ่งเป็นที่สอนโรงเรียนพระปริยัติธรรมที่ศาลาสร้างใหม่เวลานี้ และศาลามุกหน้าสองหลังที่เพียงมีถังน้ำข้างล่างสถานตรงนั้นที่เดิมเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมทาสีเขียว เนี่ยอาตมายังจำได้นี่เป็นจริยาวัดที่ท่าน บวชใหม่ๆความจริงเป็นพระใหม่แปดพรรษาเก้าพรรษาทำได้อย่างนี้ก็ดีเลิศ เมื่อย้ายกุฏิเดิมไปสร้างใหม่เป็นสองแถวสร้างหอสวดมนต์เสร็จสร้างถังน้ำสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรม แต่ก็ยังไม่ได้ทำพระอุโบสถยังไม่สร้างศาลาใหม่ ต่อมาก็เยอะขยายความรู้ใหม่เป็นสาธารณประโยชน์ นั่นก็คือ มีวิชาหมอ นี่ว่าขึ้นด้านจริยาภายใน เป็นหมอใหญ่ขึ้นมาแล้วตอนนี้ ยาประจำของท่านคือใบมะกากับข่ากับใบมะกากับหญ้าแพรกมีสองขนาน แต่สำหรับโรคก็เรียกศัพท์ ศัพท์ไม้เรียกโรค มีน้ำมนต์เป็นอัศจรรย์ โดยความเป็นหมอนี่นั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทสมัยที่อาตมาเข้าไปบวชใหม่ๆปรากฏว่าท่านผู้เป็นนักปราชญ์ท่านหนึ่งมีนามว่านายใช้เวลานี้ตายแล้วหรือยังก็ไม่ทราบ ใช้นามสกุลว่ายังไงอาตมาไม่บอก เพราะไปดาไปเดี๋ยวเขาไม่ตายเขาจะฟ้องฐานหมิ่นประมาท พระลงหนังสือพิมพ์ด่าหลวงพ่อปาน หาว่าใช้วิชาไสยศาสตร์หลอกลวงชาวบ้านนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เป็นที่น่าสลดใจอย่างยิ่ง ที่หลวงพ่อปานมีความสงเคราะห์ปรารถนาสงเคราะห์บรรดาบุรุษชายและหญิงทั้งหมด ที่มีความเคารพในศาสนาขององค์สมเด็จพระสุคตบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เขายากจนเข็ญใจมารักษาโรคกับท่านท่านก็ไม่ได้คิดเงินคิดทองอะไรเลย หนึ่งสตางค์ก็ไม่ได้คิดข้าวท่านก็เลี้ยง อาหารท่านก็ให้ไม่มีสตางค์ก็แถมซื้อยาให้อีกด้วย ช่วยให้เขามีความสุข แต่ถ้าว่าท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็ยังไม่เป็นที่ถูกใจของนายใช้ นายใช้ประกาศลงหนังสือพิมพ์ด่าท่านสาดเสียเทเสียเวลานั้นหนังสือพิมพ์ในต่างจังหวัดไม่ค่อยได้อ่านกัน แต่ว่าหลวงพ่อปานมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ในจังหวัดพระนครเป็นส่วนใหญ่ นับตั้งแต่เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ลงมาถึงข้าราชการ ก็ปรากฏว่าหลวงพินิจมาตรากับหลวงประธานทองวิจัย นำเอาหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นมาถวายท่านอ่านให้ฟัง ท่านก็ยิ้มบอกว่าช่างเขาเถอะ พวกนั้นเขาจะจัดการตามกฎหมาย ท่านก็เลยบอกว่าจงอย่าไปทำเขาเลย เขาอยากทำก็ให้เขาทำไปจะได้สบายใจเขาเราก็นั่งสบายไม่เห็นมันมีประโยชน์มีโทษอะไร เขาด่าเราเท่าไรเท่าไรเราก็ไม่สึกไม่หลอ เขาหาว่าเราเลวถ้าเราปฏิบัติดีที่อย่างมันก็ไม่มีอะไรจะเลว ถ้าหากว่าเราเลวจริงๆใครใครเขาอ่าใครเขาไปชมเชยเราว่าดีเราก็ไม่ดีตามปากเขาพูด ขอเธอทั้งหลายจงอย่าโกรธเคืองกับบุคคลที่ทำร้ายเราคือเอาลงหนังสือพิมพ์ด่าเลย เป็นอันว่าเรื่องราวนั้นก็ระงับไปแต่ว่านายใช้ทนไม่ไหว เพราะว่าลูกศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ท่านทนไม่ได้ท่านลุกรานเอา แล้วนายใช้ก็ไปลงหนังสือพิมพ์ขอเข้ามาแล้วก็ต่อมาเขาเองเขาก็มาขอเข้ามากับหลวงพ่อปาน ท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นอันดีแสดงว่าจริยาวัดอันนี้ที่ท่านให้อภัยกับบุคคลผู้ผิดจัดเป็นอภัยทาน สมกับที่องค์ที่ท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า อรบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟัง วงดนตรีเขาหันมามองดูหน้า ก็บอกว่าหน้าเรื่องนี้เป็นที่เรื่องน่าสลดใจมากเขาจะขอเป่าเพลงมอญเขาว่าอย่างนั้น เป็นการประโคมความดีที่หลวงพ่อปานให้อภัยกับนายใช้ เรียกว่าทำลายความชั่วให้พินาศจิบหายไปคือมันตายไปคล้ายๆกับเพลงมอญนั้น เอาอย่างนี้ก็แล้วกันบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเพื่อโลกไม่ช้ำทำไม่เสียปล่อยเขาบรรเลงไปสักครู่หนึ่งก็แล้วกันเอาไม่เกินสิบนาทีนะนักวงดนตรี